สวัสดีครับทุกท่านนะ อากาศเย็นนะฮะ อากาศเย็นนะพี่น้อง ก็ถึงเวลาที่ต้องทำสิ่งนี้แล้วทุกท่านนะ นี่ทุกท่าน เห็นไหม โทรศัพท์ เห็นหน้าจอไหมทุกท่าน หน้าจอมันแตก โทรศัพท์หน้าจอแตกนานแล้วล่ะนะ นาน ใช้แบบนี้มาหลายเดือนแล้ว เวลา FC ผู้ใหญ่ใจดี หลายๆ คนทักมา โทรมาก็จะแบบนี้เลย ตอนนี้หน้า <laughs> ดู สังเกตดูท่านผู้ชม มองอะไรไม่เห็นเลย นี่รูปลูกสาว มองไม่เห็นหน้าเลย เห็นแต่ขา นะ หน้าจอแตก นะ <coughs> แตกมานานแล้วล่ะ เป็นเดือนเดือน 2 เดือนแล้ว เดี๋ยวถึงเวลาที่ผมจะเปลี่ยนหน้าจอเนาะด้วยตัวเองนะ เคยเปลี่ยนหน้าจอเมื่อล่าสุดนี่ 1,300 นะท่านผู้ชม นี่คือราคาที่ไปเปลี่ยนหน้าจอล่าสุดนะฮะ ตอนอยู่จำปาดงมั้ง เขาเขียนราคาแปะไว้อยู่ <laughs> ยังไม่ได้แกะออกเลยสติกเกอร์ อันนี้ยังอยู่นะท่านผู้ชม สติกเกอร์ ตอนที่อยู่จำปาดงนะ พอดีว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันหล่น มันหล่นแล้วทีนี้ โทรตาม เขาก็บอกว่าไปเอาอยู่ตรงนู้นตรงนี้นะ ก็เลยเอาไปซ่อม ไม่รู้ว่า FC จำได้ไหม ตอนที่ไปกับแม่ปุ้ยเนาะ นะ อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องาน แล้วก็ติดต่อเพื่อนๆ แล้วก็เป็นเครื่องเก่าที่ผมใช้ มีทั้งแอปธนาคาร มีทั้งแอปไลน์ มีเฟซ มีอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ผมยังไม่ได้ย้ายใส่เครื่องใหม่ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องใช้เครื่องนี้ต่อนะฮะ ผมก็ได้ทำการสั่งหน้าจอมาใหม่นะท่านผู้ชม เป็นรุ่น F5 เนาะ นี่ หน้าจอใหม่นะครับ เป็นรุ่น F5 น่าจะเท่ากันหรือมั้ง เดี๋ยวเช็คก่อนว่าเท่ากันหรือเปล่า ว่าดูแล้วทรงเหมือนจะเท่ากันอยู่นะทุกท่าน น่าจะได้อยู่ นี่ เท่ากันอยู่นะ น่าจะเท่ากันอยู่ F5 นะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองแกะเปลี่ยนดูว่าจะได้หรือไม่ได้ ก็จะมีอุปกรณ์นะฮะที่เขาแถมมา อันนี้ราคาประมาณ 200 กว่าบาทนะท่านผู้ชม 200 กว่าบาทเนาะ ก็อย่างที่ว่านั่นแหละ เหมือนรถเก๋งที่มันพังเนาะ ถ้าไปเปลี่ยนที่ร้านเนี่ย ไปเปลี่ยนพัดลมระบายความร้อนของรถยนต์อะที่มันพัง ไปเปลี่ยนอยู่ที่ร้าน 3,000 กว่าบาท 3,600 3,700 เราซื้อมาเปลี่ยนเอง 700-800 ก็ใช้งานได้ถึงทุกวันเนี้ย จริงๆ หน้าจอโทรศัพท์ก็เหมือนกันนะ เราไปเปลี่ยนอยู่ร้านเนี่ย 1,300 นี่ รอบก่อนไปเปลี่ยนอยู่ร้าน 1,300 นะท่านผู้ชม นี่ราคาก็ยังอยู่อยู่เลย 1,300 พอเปลี่ยนเองก็ประมาณ 200 เนี่ย ประมาณ 200 ที่เหลือเป็นกำไรของร้านเขา อันนี้เราไม่ได้ว่าให้ร้านซ่อมมือถือนะ คนที่ทำไม่เป็นก็ให้ร้านเขาเปลี่ยนให้ แต่สำหรับผม ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่ เขาก็จะมีแถมเคส ไม่ใช่เคสสิ เขาแถมฟิล์มกระจกนะ นี่ เขาแถมฟิล์มกระจกมาให้ นี่ แถมฟิล์มกระจกมาให้หนึ่งนะฮะ แล้วก็มีอันนี้ชุดเปลี่ยนนะฮะ ชุดเปลี่ยนนะฮะท่านผู้ชม มันก็จะมีเลือกใช้เอา ตรงรุ่นนะ ก่อนอื่นเราก็เอาซิมออกก่อนนะ เดี๋ยวซิมแล้วก็ปิดเครื่องก่อน เอาซิมออก ปิดเครื่อง เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่องก็ไม่รู้จะปิดได้หรือเปล่าทุกท่าน เพราะว่ามันมองไม่เห็นว่าปุ่มปิดมันอยู่ตรงไหน ปิดตรงไหน อ้าว ปิดตรงไหนนี่ ปิดเครื่องก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ย ไหนวะปุ่มปิดเครื่องนี่ ปุ่มปิดเครื่อง มันอยู่ตรงดำๆนี่พอดีนะ ก็เลยไม่รู้ว่าปิดเครื่องอยู่ตรงไหน เจอแล้วทุกท่าน ปิดได้แล้ว กำลังปิดเครื่อง <laughs> กว่าจะปิดเครื่องได้ อ่ะ เราก็ทำการแกะเลยนะ ทำการแกะฝาหลังก่อน อันดับแรก รุ่นนี้มันแกะฝาหลังได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอให้มันปิดเครื่องสำเร็จก่อน มันกำลังปิด เดี๋ยวบอกนะมันเปิดอีกนี่ รีสตาร์ทหรือเปล่าเมื่อกี้นี่ เออ เหมือนจะใช่นะ เหมือนจะรีสตาร์ทนะท่านผู้ชม เหมือนมันจะเปิดขึ้นมาอีกแล้ว มันมองไม่เห็นว่าอันไหนปิด อันไหนเปิด ก็ซื้อหน้าจอมาใหม่แล้วท่านผู้ชม 200 300 นะ ประมาณนี้รวมส่ง มันเปิดขึ้นมาใหม่อีกแล้ว เออ ปิดเครื่องอันไหนวะเนี่ย มันมองไม่เห็นประเด็น จะปิดเครื่องก็ปิดไม่ได้พี่น้องเอ้ย ปิดไม่ได้ ปิดเครื่องไม่ได้ หาปุ่มปิดไม่เจอ เอาออกแบบไม่ปิดเครื่องนี่แหละ ฝากถึงทุกคนนะ ถ้าติดต่อผมไม่ได้ก็แสดงว่ามันไม่ได้นะพี่น้อง เราก็จะทำการแงะหน้าจอเลยนะท่านผู้ชม จริงๆต้องเอาไดร์เป่าผมนะมาเป่า เพื่อให้กาวมันหลุดนะท่านผู้ชม หาไดร์เป่าผมมาความร้อน มาเป่าให้มันกาวมันหลุด งัดออกมาเลยทุกท่าน มันไหนๆ มันก็แตกแล้ว นี่ยังเปิดเครื่องอยู่นะท่านผู้ชม ยังไม่ได้ปิดเครื่องเลย หน้าจอมันแตกออกมาเป็นสองส่วนแล้ว มันแบ่งกันแล้ว โอเค เอาออกสำเร็จ หน้าจอมันจะเละนิดนึง ตอนที่ผมเอาออก ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้ต้องเปิดฝาหลังหรือเปล่า มันต้องได้เปิดฝาหลังนะท่านผู้ชม เพราะสายแพมันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเปิดฝาหลังก่อน เปิดยากอยู่นะทุกท่าน หาอะไรมางัดช่วยก่อน อ่ะ โอเค เราดูตอนจบเนาะว่าจะทำได้หรือไม่ได้นะฮะ ฝากไว้ที่นี่ทุกท่าน สวัสดีครับ